ทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับวันนี้เพจหนังพร้อมใจกันลงรูปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ทั้งเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์แล้วก็ เอส เอฟ Cinema ท่ามกลางแฟนๆครับที่เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆนะครับ ใกล้จะได้ชมกันแล้วครับทุกคนสำหรับภาพยนตร์คายอ้อในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และบอสโจยมนินทร์ที่เป็นผู้สร้างนะครับขนลุกมากๆ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนรอคอยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้พ่อโจตั้งใจมากอุ๋งอิ๋งทุ่มเทมากเหลือเกินครับเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับจะสร้างปรากฏการณ์ไปพร้อมๆกันในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับแน่นอนครับทุกคนวันนี้ เอส เอฟ Cinema ได้เขียนข้อความนะครับถึงเหล่าบรรดานักแสดง รวมถึงได้ลงรูปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับเขียนข้อความเอาไว้เนี่ยบอกว่าเหล่านางเอกหมอลำนะครับกฎบางข้อถ้าทำผิดเนี่ยก็อาจจะแลกด้วยชีวิต เมื่อเบื้องหลังครับทุกคนก็มีสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยเฝ้ามองอยู่ แล้วก็กฎบางอย่างที่ห้ามแต่ว่าถูกละเมิดนะครับคายอ้อภาพยนตร์สยองขวัญในโลกของหมอลำที่เล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ของครูบาอาจารย์ แล้วก็ราคาของการลบหลู่ที่อาจจะจ่ายด้วยชีวิตนะครับ นี่คือข้อความที่ เอส เอฟ Cinema แล้วก็ Major Cineplex ได้มีการลงเอาไว้ยิ่งทำให้คอหนังหรือว่า เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยกระตุ้นให้อยากจะเข้าไปชมมากยิ่งขึ้นอีกนะครับ ซึ่งหลายคนก็อยากจะฟังแล้วสำหรับเพลงเพชรชาวดิน ซึ่งเป็นซิงเกิลใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่จะไปปรากฏลงหนังภาพยนตร์นั่นเองครับก็น่าติดตามมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้ววันนี้ครับทุกคนพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเขาก็ไปโปรโมทภาพยนตร์เต็มหน้าฟีดไปหมดครับทุกคนตอนนี้ข่าวลูกทุ่งเนี่ยได้ลงเอาไว้บอกว่าสุดคึกคักนะครับหนุ่มโจโยมนินทร์พร้อมทีมนักแสดงคายอ้อไม่ว่าจะเป็นน้องออฟสุรพล อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ๋อมแอมเพชรบ้านแพง สุสายยายวัดศิวดลนะครับรวมถึงยายแหลมแล้วก็มีพ่อยาวลูกหยีนะครับมีน้องนัทสุรศักดิ์ด้วยมอบความสุขนะครับทุกคนให้กับโรงเรียนพดุงนารีจังหวัดมหาสารคามนั่นเองครับเรียกได้ว่าน่าติดตามมากๆ เอฟ ซี แฟนคลับที่เป็นนักเรียนเนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับวันนี้เดินทางไปกับทางด้านพ่อยาวลูกหยี มีนางเอกอ๋อมแอมพ่อแหลมด้วยนะครับรวมถึงน้องอิงเพชรบ้านแพงกับพ่อโจครับทุกคนที่ไปร่วมสร้างสีสันครับทุกคนที่โรงเรียนพดุงนารีด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการโปรโมทภาพยนตร์คายอ้อที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ และมีการไลฟ์สดให้ชมด้วยนะครับทุกคนที่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนั่นเองครับทั้งครูนักเรียนอะไรต่างๆครับทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าจะไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันอย่างแน่นอน และวิมข่าวกระแสเชื่อว่าไม่ใช่แค่นักเรียนหรือว่าโรงเรียนที่บอสโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเชื่อว่าทุกโรงเรียนในภาคอีสานนะครับแล้วก็ในกรุงเทพมหานครบางส่วนเนี่ยจะไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันอย่างถล่มทลายแน่นอนครับทุกคนก็โอ้โหนับวันรอได้เลยนะครับอีกแค่สองอาทิตย์เท่านั้นภาพยนตร์คายอ้อจะเข้าฉายแล้วครับทุกคนแล้วก็เห็นความทุ่มเทนะครับของบอสโจยมนินทร์เห็นความทุ่มเทของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยจะไม่ทิ้งไม่ป๋าน้องกันอย่างแน่นอนนะครับอย่างวันนี้ก็มีทางด้านเจ้าของบริษัทเนาะทุกคนที่พหลโยธิน ห้าสิบสอง นะได้ออกมาประกาศว่าจะพาลูกน้องเนี่ยไปชมทุกคนหรือว่า ลูกน้องที่ต้องการไปชมภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยมารับเงินกับผมได้เรียกได้ว่าเป็นสวัสดิการส่วนตัวเลยนะเพราะว่ารักอุ๋งอิ๋งเพราะว่ารักบอสโจเลยที่จะไปให้ลูกน้องเนี่ยไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันนั่นเองนะครับติดตามความเคลื่อนไหวกันได้เลยนะครับทุกคนวันนี้ก็เป็นกิจกรรมศิลปินดาราภาพยนตร์คายอ้อนะครับทุกคนสร้างความสุขให้กับนักเรียนโรงเรียนผดุงนารีจังหวัดมหาสารคามนะครับโอ้โหอ่ะพ่อโจก็มีการโพสต์ข้อความด้วยบอกว่าผมคือเมื่อยคักแท้จังไดกับผลักดันหนังคายอ้อให้ถึงฝั่งฝันในเด้อครับผมตั้งใจคักอดหลับอดนอนทุ่มเทขอพลังจากทุกคนยูส่งนะครับให้ผมด้วยในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั่นเองอ่านี่คือข้อความจากพ่อโจนะครับได้เขียนเอาไว้นะครับก็มีเหล่าบรรดานะครับคนในแวดวงการบันเทิงเนี่ยก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างถล่มทลายกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้อุ้มอิมเองก็ไปงานงานหนึ่งมาแล้วก็เป็นงานไลฟ์สดต้องบอกว่าทุกคนก็คือถามถึงคายอ้อถามถึงอุ๋งอิ๋งถามถึงพ่อโจหมดเลยเนาะ
แล้วก็หนังคายอ้อใกล้จะออก
นี้วันเดียวก็ซื้อให้ครบเพราะอะไรรู้ไหม
ฝากไปชมด้วยนะคะ
ทุกสามร้อยบาทได้ลุ้นทองหมายความนะคะแล้วสามารถจะใช้ได้ตามแม่ฮ่องสอนนะคะซื้อได้ทุกร้าน
ทุกคนครับตอนนี้อุ้มอิมข่าวกระแสอยู่ในงานแม่ฮ่องสอนม่วนใจต้องบอกว่าเจอเอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วย
และใช้วันไหนก็ได้ตลอดจนจบงานที่หกนะคะเพราะฉะนั้น
ตลอดเลย ประทับใจอะไรใน
ซื้อหกร้อยได้เก้าร้อยบาทนะคะ
เด็กซื่อๆนะ
ลูกค้าก็เอาไปใช้ วันไหนก็ได้นะคะใครมาวันนี้วันเดียวก็
แล้วก็หนังคายอ้อใกล้จะออก
ซื้อให้ครบเพราะอะไรรู้ไหม
ฝากไปชมด้วยนะคะ
ทุกสามร้อยบาทได้ลุ้นทองลุ้นทองหมายความนะคะแล้วสามารถจะใช้ได้ตามแม่ฮ่องสอนนะคะซื้อได้ทุกร้าน
ทุกคนครับตอนนี้อุ้มอิมข่าวกระแสอยู่ในงานแม่ฮ่องสอนม่วนใจต้องบอกว่าเจอเอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วย
และใช้วันไหนก็ได้ตลอดจนจบงานที่หกนะคะเพราะฉะนั้น
ตลอดเลย ประทับใจอะไรใน
ซื้อหกร้อยได้เก้าร้อยบาทนะคะ
เด็กซื่อๆนะ
ลูกค้าก็เอาไปใช้ วันไหนก็ได้นะคะใครมาวันนี้วันเดียวก็
แล้วก็หนังคายอ้อใกล้จะออก
ซื้อให้ครบเพราะอะไรรู้ไหม
ฝากไปชมด้วยนะคะ
ทุกสามร้อยบาทได้ลุ้นทอง
คือ เอฟ ซี เขาเยอะจริงๆแล้วก็อยู่ในทุกๆพื้นที่จริงๆนะครับนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เตรียมไปถล่มในโรงภาพยนตร์กันครับทุกคนแน่ภาพยนตร์คายอ้อนะครับแล้วก็เป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเป็น เอฟ ซี พ่อโจนั่นเองครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นไปสร้างปรากฏการณ์ด้วยกันในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มด้วยเนาะแล้วก็คอมเมนต์มากันเยอะๆนะครับใครจะไปชมภาพยนตร์คายอ้อบ้างในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวครับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจกันได้ที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมถึงเพจคายอ้อด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพ่อโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเยอะๆนะครับ